สายแรงครับสายแรงครับ นี่ก็ประมาณ3 ตันกว่าครับรออีกนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนี่ก็ช่องปัญญาคอกซิ่ง วันนี้ก็เกี่ยวข้าวตัวเองนะครับ16 ไร่ ไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือได้กำไร นี่แล้วก็ ให้เสี่ยก๊อฟมาช่วยนะครับวันนี้ เสี่ยก๊อฟคอกซิ่ง2 คันนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกจากนาได้หรือเปล่า คาดว่าวันนี้น่าจะประมาณ8 ตัน ข้าวทั้งหมด ถ้าเต็มลำ2 คันก็8 ตันกว่า9 ตัน คันละ4 ตันกว่า ว่าจะคือหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอไปติดตามชมนะครับว่า จะเป็นยังไงตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วเริ่มลงรถลงเริ่มลงเกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับ เกี่ยวได้แค่ครึ่งหนึ่งเอง เหลือเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้9 ไร่นะครับ ตรงนี้ช่วงนี้ ครับลูกมีรถเกี่ยว ตอนนี้ก็รถเกี่ยวเหลือคันเดียวอยู่คันหนึ่งก็ไปเกี่ยวเจ้าหนึ่งครับ ก็เลยจะช้าหน่อย ข้าวนะครับดูข้าวครับ ข้าวสวยครับแต่ราคาไม่ค่อยได้ นี่ครับ นี่เกี่ยวยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับดูนะครับ ดูข้าวตอนนี้นะครับ บรรทุก2 คันนะครับเกือบเต็มรถน้องก๊อฟแล้วนะครับ คอยดูช่วงออกนะครับจะดันขึ้นได้ปะ นี่ก็ม้าขาวนะครับ นี่ก็น้องก๊อฟซิ่งครับ อันนี้เรารถมา2 คันนะครับกลัวขนข้าวไม่หมด เอ๊ะมันจะไปโดนเครื่องตัดหญ้า ครับ นี่ก็จะใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ม้าขาวนะครับ ดูนะครับ นี่จะเป็นข้าวของตัวเองนะครับ ลงทุนเยอะเลยทำนาเนี่ย ก็มาดูครับคอกซิ่งจะออกไหวหรือเปล่าเนาะ สายแรงครับคันนี้ 2008 พังครับ พังหนึ่งคัน ทับหลวงมาแล้ว บรรยากาศคือภาคเหนือประกอบ มันเป็นเนินเขาเด้ตัวนี้มันเป็นเนินไหน
โอ้ยทำสัญญาเด้
ฮะ ได้ได้เดี๋ยวเสกกิน หายใจแล้วก็นี่นะ
วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
นี่ไม่
รู้เพื่ออยู่
หนึ่งสองสาม สามนา
เป็น
หนึ่งสองสามผมดันปิดไว้ไงอย่าให้น้ำมันทั่ว มาแล้วครับ ตัวช่วยครับ ฮีโร่มาช่วยแล้ว อันนั้นล้อหลุดนะครับ แท็กไอสเตอร์แตก
สีแดงกูใหญ่เท่าของตาสมบัติไหม
ข้าวก็เหลือประมาณ 5 ไร่นะครับ ที่ยังเหลืออยู่
สีแดงนะ ว่านี่ไม่เลย
ฮะ ขาดไหม รถแรงอย่างนี้แหละ
ใหญ่อ้วนกว่าไปเยอะ
นี่ครับ
วัดโลกไม่ได้
อี
ของตาสวัสดิ์ของ
นะครับคงจะเต็มคันแล้วครับทีเนี้ยฮีโร่มาช่วยแล้ว สายแรงครับสายแรงครับ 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 นี่เข้าประมาณ3 ตันกว่าครับรออีกนะครับ สายแรงครับสายแรงครับ โอ้ เล่งเครื่องแห้งโพดเอ็งเล่งเครื่องเอ็งบ่เลี่ยคาดให้มิดๆเนี่ยเนาะ ทีมงานมาตรฐานนะครับ ดูทางครับไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่า ออกจากทุ่งนา
เหลืออีก10 ถุง เหลืออีก10 ถุง
ตอนนี้เท่าไหร่ลุงสิทธิ์นี่เท่าไหร่ลุง
12
อุ้ย
12เป็น96
96
100
นี่ครับ
เหลืออีก10 ถุง
4 ตันแสดงว่า4 ตันกว่า
10 ถุงเอาลง5 ถุงเด้อที่เหลือมันเอาลงไว้ที่ร้านนั่นแหละ5 ถุงให้เขาตากไว้สีกินดูหน่อยว่าอร่อยไหมข้าวตัวเอง
<laughs> ลองชิมดูใช่ไหม พอหุงครับพอหุงในหม้อปุ๊บเฮ้ย ทำไมข้าวไรเบอรี่ ดูนะครับจะออกได้หรือเปล่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องปัญญาคอกซิ่งกดติดตามนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ